มีผืนน้ำแห่งหนึ่งที่แม้แต่นักสำรวจที่ช่ำชองที่สุดก็ยังกลัว ไม่ว่าคุณจะเลือกข้ามผืนน้ำในช่วงฤดูไหน คุณก็เสี่ยงที่จะเจอกับคลื่นที่สูงถึงป้ายฮอลลีวูด ฉันกำลังพูดถึงช่องแคบเดรก ซึ่งเป็นทางน้ำที่เชื่อมระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรแอตแลนติก ทอดยาวจากแหลมฮอร์นที่ปลายสุดของทวีปอเมริกาใต้ ไปจนถึงหมู่เกาะเซาท์เซตแลนด์ในทวีปแอนตาร์กติกา ช่องแคบแห่งนี้มีความกว้างเท่ากับระยะทางจากลอนดอนไปยังเบอร์ลิน และต้องใช้เวลาเดินทางนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง ลูกเรือบางคนเปรียบเทียบการเดินทางข้ามฟากกับการเดินทางไปยังดวงจันทร์ ซึ่งถือเป็นความท้าทายอย่างยิ่ง แม้แต่เซอร์ฟรานซิส เดรก ผู้ค้นพบช่องแคบแห่งนี้ก็ไม่เคยล่องเรือผ่านน่านน้ำเหล่านี้เลย เพราะมันดูอันตรายเกินไปสำหรับเขา แล้วก็เลือกที่จะล่องเรือผ่านช่องแคบแมกเจลแลนที่สงบกว่า ถึงแม้จะยาวกว่าก็ตาม ช่องแคบนี้คร่าชีวิตลูกเรือไปประมาณ สองหมื่น คน และเรืออีกกว่า แปดร้อย ลำ นักท่องเที่ยวที่ต้องการชมทวีปแอนตาร์กติกา เดินทางผ่านช่องแคบเดรกเป็นประจำ แม้ว่าช่องแคบนี้จะยังคงได้รับการขนานนามว่าเป็นช่องแคบที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลกก็ตาม คาบสมุทรแอนตาร์กติกา ซึ่งเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมนั้นไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทวีปแอนตาร์กติกาโดยตรง แต่ยื่นออกมาและชี้ไปยังทวีปอเมริกาใต้ ราวกับนิ้วสองนิ้วกำลังแตะกัน น้ำถูกบีบอยู่ระหว่างแผ่นดินทั้งสองนี้ ทำให้เกิดกระแสน้ำในมหาสมุทรที่แรง ช่องทางนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระแสน้ำรอบขั้วโลกแอนตาร์กติกา ซึ่งเป็นกระแสน้ำในมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลก น้ำไหลผ่านช่องแคบด้วยความเร็วระหว่าง เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งทำให้มีคลื่นลมแรงขึ้น และยังมีลมที่พัดจากตะวันตกไปตะวันออกเป็นประจำ โดยพัดแรงมากถึงละติจูด สี่สิบถึงหกสิบ องศา นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบริเวณดังกล่าวถึงถูกเรียกว่าลมแรงระดับ สี่สิบ ลมแรงระดับ ห้าสิบ และลมแรงระดับ หกสิบ แผ่นดินทำให้ลมพัดช้าลง ซึ่งเป็นสาเหตุที่พายุที่พัดถล่มไอร์แลนด์และสหราชอาณาจักรอ่อนกำลังลง เมื่อเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออก แต่ละติจูดของเดรกเป็นสถานที่เดียวที่ลมสามารถพัดได้ทั่วโลกโดยที่แผ่นดินไม่ขวางไว้ ลมจึงพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ ลมแรงเหล่านี้กลายเป็นคลื่นขนาดใหญ่ที่สามารถพัดเรือได้แรงมาก โดยปกติสูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตร ซึ่งสูงกว่าคลื่นในมหาสมุทรแอตแลนติกมาก ช่องแคบเดรกยังมีภูเขาใต้น้ำที่คุณไม่สามารถมองเห็นได้ กระแสน้ำขนาดใหญ่ไหลผ่านช่องแคบนี้ และทำให้เกิดคลื่นซัดเข้าหาภูเขาใต้น้ำ คลื่นภายในเหล่านี้สร้างกระแสน้ำวนที่นำน้ำเย็นขึ้นมาจากมหาสมุทรลึก ดังนั้นน้ำจึงไม่ได้โหดแค่บนผิวน้ำเท่านั้น แต่ยังมีคลื่นแรงตลอดทั้งบนล่าง กะลาสีเรือคนแรกสามารถแล่นเรือผ่านแหลมฮอร์นและช่องแคบเดรกได้ในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบหก เป็นนักเดินเรือชาวดัตช์ชื่อวิลเลม ชาลเตน แต่ความพยายามที่โด่งดังที่สุดในการข้ามช่องแคบนั้นดำเนินการโดยเซอร์เออร์เนสต์ เฮนรี่ แชคเคิลตัน บนเรือของเขาชื่อ Endurance เขาและลูกเรืออีก ยี่สิบเจ็ด คนออกเดินทางจากเกาะเซาท์จอร์เจียโดยมุ่งหน้าสู่อ่าววาเซลในแอนตาร์กติกา แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามแผน เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เรือของพวกเขาติดอยู่ในน้ำแข็ง และในเดือนตุลาคม เรือก็เริ่มจมลง พวกเขาตั้งแคมป์บนน้ำแข็งลอยน้ำเป็นเวลาสองเดือน ก่อนที่จะล่องเรือชูชีพไปยังเกาะเอเลเฟนต์ที่ห่างไกล และเต็มไปด้วยน้ำแข็ง แชคเคิลตันและลูกเรืออีกห้าคนเดินทางเสี่ยงภัยไปยังเกาะเซาท์จอร์เจียเพื่อขอความช่วยเหลือ พวกเขาใช้เวลา สิบห้า วันในการข้ามช่องแคบเดรก ท่ามกลางลมพายุเฮอริเคน ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงอย่างปลอดภัย และช่วยกู้ภัยลูกเรือที่เหลือได้สำเร็จ นักวิทยาศาสตร์เพิ่งพบซากเรือ Endurance ที่ระดับความลึก สามพันสี่สิบแปด เมตร ใต้ผิวน้ำ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เอง ในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า นักกีฬาผู้กล้าหาญ หก คนตัดสินใจข้ามช่องแคบเดรกด้วยการพายเรือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ พวกเขาใช้เวลาพายเรือติดต่อกันถึง สิบสอง วัน โดยผลัดเปลี่ยนฝีพายทุก เก้าสิบ นาที พวกเขาสามารถทำได้สำเร็จ และอาจเป็นเส้นทางที่ยากที่สุดในการข้ามช่องแคบ นักกีฬากล่าวว่าที่นั่นหนาว เย็น และสกปรก และคลื่นซัดพวกเขาราวกับกำแพง สภาพอากาศในช่องแคบเดรกนั้นเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก แต่กัปตันเรือสามารถมองเห็นและเปลี่ยนเส้นทางได้เสมอ พวกเขาจะเลื่อนเวลาออกเดินทางเพื่อให้มีระยะปลอดภัย และไม่ติดอยู่กลางช่องแคบหากเกิดสถานการณ์เลวร้ายที่สุด บางครั้งการเดินทางจะราบรื่นและสงบ และพวกเขาเรียกมันว่าทะเลสาบเดรก บางครั้งผู้คนบนเรือจะรู้สึกถึงคลื่นแรง ซึ่งเรียกว่าทะเลสั่นเดรก กัปตันที่มีประสบการณ์บางคน ซึ่งมักข้ามช่องแคบแห่งนี้เป็นประจำกล่าวว่า ปรากฏการณ์ทะเลสาบเดรกเกิดขึ้นหนึ่งครั้งในทุกๆสิบครั้งที่ข้ามช่องแคบ และพวกเขาเจอทะเลสั่นเดรกหนึ่งหรือสองครั้งในทุกๆสิบเที่ยวการเดินทาง เรือใบหรือเรือคายักอาจไม่สามารถแล่นผ่านคลื่นยักษ์ได้ แต่เรือสมัยใหม่และเรือสำราญมีตัวเรือที่แข็งแรง และมีระบบกันโคลงที่ล้ำหน้า ดังนั้นการเดินทางจึงไม่เป็นอันตรายอีกต่อไป แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังถือเป็นการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนเมาเรือ หากคุณไม่อยากเสี่ยงแต่ต้องการเดินทางทางน้ำจากมหาสมุทรแปซิฟิกไปยังมหาสมุทรแอตแลนติกอย่างรวดเร็ว คลองปานามากำลังรอคุณอยู่ ผู้คนเริ่มคิดที่จะสร้างเส้นทางเดินเรือข้ามปานามาในศตวรรษที่ สิบหก ย้อนกลับไปในตอนนั้น นักสำรวจชาวสเปนค้นพบว่ามีเพียงผืนดินแคบๆเท่านั้นที่คั่นระหว่างมหาสมุทรทั้งสอง แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างมัน เนื่องจากมีภูเขาและป่าดงดิบ ดังนั้นแนวคิดนี้จึงต้องรอนานถึงสองศตวรรษ ในที่สุด ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ฝรั่งเศส นำโดยผู้สร้างคลองสุเอซในอียิปต์ได้พยายามสร้างคลองดังกล่าว แต่ผู้ที่เริ่มสร้างคลองดังกล่าวในไม่ช้าก็พบว่ามันยากกว่าที่เห็นในแผนที่มาก พื้นที่ในปานามาเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ยากที่สุดและอันตรายที่สุดในการขุดทางน้ำขนาดใหญ่ คนงานต้องเคลื่อนย้ายภูเขาขนาดใหญ่ในป่าที่เต็มไปด้วยงู ซึ่งทั้งร้อนและฝนตกหนักมาก ในช่วงฤดูฝน ฝนตกหนัก จนทำให้แม่น้ำกลายเป็นแก่งน้ำเชี่ยว และทำให้คนงานเปียกโชก บางครั้งพวกเขาไม่เห็นแสงแดดนานถึงสองสัปดาห์ และเสื้อผ้าของพวกเขาก็เปียกตลอดเวลา มีก้อนหินขนาดใหญ่ร่วงหล่นลงมา และยุงตัวเล็กที่แพร่เชื้อมาลาเรีย ทำให้ผู้คนล้มป่วยอย่างหนัก จากนั้นแผ่นดินไหวก็เกิดขึ้นอีก ทำให้พวกเขาสูญเสียผู้คนไปหลายพันคน นั่นเป็นเหตุผลที่ฝรั่งเศสตัดสินใจยกเลิกโครงการนี้หลังจากดำเนินมาเป็นเวลาเจ็ดปี จากนั้นสหรัฐอเมริกาได้ซื้อสินทรัพย์ของฝรั่งเศสในเขตคลองและเสร็จสิ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ โดยมีค่าใช้จ่ายสำหรับสหรัฐอเมริการาว หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท เส้นทางน้ำยาว แปดสิบ กิโลเมตร ช่วยให้เรือที่เดินทางระหว่างนิวยอร์กและซานฟรานซิสโกประหยัดระยะทางไปได้ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร มีเรือราว หนึ่งหมื่นสี่พัน ลำที่ใช้เส้นทางนี้ทุกปี และต้องเสียค่าธรรมเนียมประมาณ หกสิบ ล้านบาท ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะคุ้มค่านะ เส้นทางน้ำที่ท้าทายอีกสายหนึ่งในส่วนนี้ของโลกคือแม่น้ำแอมะซอน แม่น้ำนี้มีความยาวประมาณ หกพันเก้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และไหลผ่าน สาม ประเทศ ซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่กว่า สามสิบ ล้านคน แต่ไม่มีสะพานข้ามแม่น้ำแม้แต่แห่งเดียว แม่น้ำแห่งนี้มีหนองบึงและดินอ่อนจำนวนมาก ดังนั้นวิศวกรจึงต้องสร้างสะพานที่ยาวมาก และสร้างฐานรากที่ลึกมาก ซึ่งต้องใช้เงินจำนวนมาก การสร้างสะพานข้ามน้ำลึกเป็นเรื่องยาก แต่ในสถานที่อื่นๆทั่วโลก วิศวกรสามารถใช้สิ่งของต่างๆ เช่นฐานแท่นลอยน้ำเพื่อช่วยได้ เส้นทางของแม่น้ำและระดับน้ำเปลี่ยนแปลงมากในแต่ละปี ในช่วงฤดูแล้ง ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงพฤศจิกายน แม่น้ำมักมีความกว้าง สามถึงเก้า กิโลเมตร แต่ในช่วงฤดูฝน ตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเมษายน แม่น้ำอาจกว้างได้ถึง สี่สิบแปด กิโลเมตร และระดับน้ำก็อาจสูงขึ้นได้ถึง สิบห้า เมตรนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาไม่สามารถสร้างสะพานลอยน้ำหรือทุ่นได้ ริมฝั่งแม่น้ำประกอบด้วยดินอ่อนที่เคลื่อนตัวและถูกกัดเซาะตามฤดูกาล ทำให้ยากยิ่งขึ้นไปอีก ต้องเป็นโครงการพิเศษอย่างแท้จริงที่จะเอาชนะความท้าทายเหล่านี้ได้ โชคดีที่ตอนนี้ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนในการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแอเมซอน แม่น้ำส่วนใหญ่ไหลผ่านพื้นที่ที่มีประชากรเบาบาง ดังนั้นจึงไม่มีถนนสายหลักมากมายให้เชื่อมต่อกับสะพาน